ดีค่ะ พบกับเซลล์ปุยฝ้ายโตโยต้าโคราช 1988 สาขาบายพาสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝ้ายจะพามาชมรถรุ่น Leader 2.4G ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุกค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,383,000 บาทค่ะ คันนี้เราได้ทำการแปลงหน้า GR Sport ค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย แปลงหน้า GR Sport มาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกสีดำเงาค่ะ พร้อมโลโก้ GR ส่วนชายด้านล่างเราก็ได้ทำการแต่งให้เป็นสไตล์ GR Sport ค่ะ พร้อมกับสีดำเงาค่ะ ไฟหน้า LED ค่ะ ฝากระโปรงคาร์บอนค่ะ โลโก้โตโยต้า ถ้าลูกค้าอยากแต่งเป็นโลโก้แก้วเราก็ทำให้ได้ค่ะ มาดูด้านข้างกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะได้ใส่ล้อ SSW ยางโตโยไทค่ะ เป็นขอบ 18 ค่ะ ถัดมาที่กระจกมองข้างค่ะ เป็นกระจกมองข้างสีดำเงา มือเปิดจากเดิมเป็นโครเมียมค่ะ คันนี้แต่งให้เป็นสีดำเงาค่ะ ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ หลังคาได้ทำการแรปหลังคาเป็นสีดำเงาค่ะ ดูสปอร์ตมากเลยค่ะ สำหรับคิ้วรอบคัน ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นคิ้วโครเมียมเราก็ทำให้ได้ค่ะ ไฟท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ค่ะ คาดเอวสีดำเงาค่ะ ถ้ารุ่น Leader 2.4G จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดและเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดค่ะ ด้านหลังเราก็ได้ทำการแปลงให้เป็น GR Sport ค่ะ พร้อมกับชายด้านล่างสไตล์ GR Sport เลย พร้อมโลโก้ GR Sport ค่ะ ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เราได้ฟรีแปลงหน้าแปลงท้ายสไตล์ GR Sport เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามฝ้ายได้นะคะที่เบอร์ 0612245693 93 0902496591 นะ สิทธิ์เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรมาจับมาจองกันได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลล์ปุยฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ